คดีหมิ่นเบื้องสูงอีกคดีหนึ่งนะคะในกรณีของการโพสต์แถลงการสำนักพระราชวังปลอมค่ะก่อนหน้านี้ตำรวจจับกุมตัวได้แล้วนะคะคนที่โพสต์ก็คือนายกฤษบุตรดีจีนค่ะวันนี้ตำรวจจะนำตัวนายกฤษมาที่ศาลทหารเพื่อขออำนาจในการฝากขังค่ะสำหรับข้อหาที่นายกฤษบุตรดีจีนนะคะถูกแจ้งข้อหาก็คือหมิ่นเบื้องสูงและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะตอนนี้การทำสำนวนยังไม่เสร็จนะคะก็จะนำตัวมาขอฝากขังค่ะขณะที่ทนายความของกลุ่มนปช.คุณวิญญัติชาติมนตรีบอกว่าถ้าตำรวจนำตัวมาแล้วทนายความก็จะยื่นคำร้องขอคัดค้านการฝากขังพร้อมทั้งคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวถ้าเกิดว่าศาลไม่อนุมัติจะทำหนังสือขอความเป็นธรรมต่อศาลค่ะเพราะว่าจากการสอบถามจากการพูดคุยกับนายกฤษก็พบว่าไม่มีเจตนาเป็นเพียงต้องการแชร์ข้อมูลทั่วไปเท่านั้นพอไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการก็ลบข้อความออกจากโซเชียลมีเดียส่วนช่วงเวลาที่นายกฤษถูกควบคุมตัวตามกฎอัยการศึกก็ได้รับการดูแลจากทหารภายในกรมฐานราบที่ 11 รักษาพระองค์เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับกรณีของนายนิรันดร์เยาวภาอดีตผู้ดูแลเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะเนื่องจากศาลทหารยกคำร้องการเพิกถอนหมายจับจากการเผยแพร่แถลงการปลอมลงในเว็บไซต์ผู้จัดการเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากนั้นก็จะเดินทางมาที่ศาลทหารเพื่อเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ